เฮ้ยกดมามามาทีนี้ อ้าวสวัสดีครับมาจากไหนครับ
สวัสดีครับ
วันนี้
จากชมรมชวนผู้
นี่วันนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
วันนี้เราอยู่ที่ร้านกาแฟ ชื่อ
หมอนนุ่ม
เอ่อหมอนหมอนนุ่ม
หมอนนุ่ม
หมอนนุ่มครับวันนี้เราก็มา ถ่าย portrait น้องๆสองคนน้อง หญิงกับน้อง นิด
อุปกรณ์ของเรา อุปกรณ์กากาของเรามีอะไรบ้าง
มีกล้องแคนนอนนะครับ สี่สิบดี
สิบดี
เลนส์คิดธรรมดา
อืม เลนส์คิดหนัก แล้วก็อะไรบ้างครับ
ก็ โทรศัพท์เอ็นเกจครับ
มีไว้ทำอะไรครับ
ไว้ เอาไว้ให้น้องเขาดูว่า อ่า เออ เสือคิดข้ามออก
นั่นคือการบ้านของเรานะครับ เห็นไหม เอาตรงหน้าแอปเบลหน่อยดิ นี่นะครับเป็นไฟล์การบ้าน
การบ้านของเราเนี่ยจะดูหน้าแอปแบล
แล้วนางแบบของเรามีใครบ้างครับ
เรามีน้องหญิง
น้องหญิงกับน้อง
น้องนิด
คนไหนคือน้องหญิงครับ ไหนครับ
นี่น้องหญิง
น้อง หญิง
น้องหญิงนะฮะ
แล้วก็
นิดน้องนิด
นิดเดียวหรือว่า
ดูท่าดูแก้มน้องเขาไม่นิด
นิด นิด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 เดียวแต่ว่ามีหลายๆนิด สมาชิกของเรามีใครมาบ้างครับ
อ่ะ เรามาตามไปดู
เราเรา ไปดูฉากที่เรากำลังจะทำขึ้น ตามไปครับ นี่ ตากล้องมือโปร กดกดมากจนมือโปร
โอ้โหแอคกันเต็มที่ นี่นะครับน้องหญิงกับน้องนิดของเรา ที่หลงกลมาถ่ายแบบให้เราวันนี้
ถ่ายรูปอีกรูปอีกรูป เดี๋ยวถ่ายไปเดี๋ยวปิด เริ่มเหนื่อยแล้ว
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
สนุกค่ะ คราวหน้ามาเจอกันใหม่
น้องหญิงเป็นไงบ้าง
โอเคชอบมาก
ตอบ
ยังไม่เหนื่อยดิ
ให้หนูพูดใต้ใส่บ้าง
อ่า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 น้องนี้เป็นคนที่ไหนครับ
คนใต้ค่ะร้อยอย่างแรง
อ่า
อ่า
อันนี้นะอันนี้อันนี้น้องหญิง
เป็นคนเหนือเจ้าม่วนขนาด
อ่า
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับทริปวันอาทิตย์นี้ สนับสนุนโดย Canon และก็ร้านอะไรนะ หมกมุ่นเฮ้ย
ม่อนหมอนนุ่น
หมอนมุ่นเฮ้ย หมอนนุ่ม
ไม่แน่ใจครับยังไงเชิญชวน
เฮ้ยใช่แล้ว หมอนนุ่มนะครับ ติดตามผลงานของเราได้ที่ อิน ที บี ของเรานะครับ ใช่ไหม ความใกล้ชิดบางทีก็ทำให้คิดไปเองอันนี้คือ คำคมกากๆสำหรับวันนี้ครับ รู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้
เอ้ารู้สึกดีค่ะม่วนค่ะเป็นนางแบบสวยด้วย
จริงเหรอครับ
จริงค่ะ
ถ้าสมมุติว่า ถ่ายมาร้อยรูปได้รูปหนึ่ง
ก็คงเสียใจนะคะว่า ช่างกล้องฝีมือไม่ดีมั้งคะ
กากมากค่ะวันนี้
อะไรอ่ะ
อ้าวคนนี้ล่ะ
อะไรคะ
เป็นไงบ้างครับวันนี้
ร้อยหมากเลยค่ะตั้งแต่มาอยู่เชียงใหม่นี่ก็สนุกมากเลยเข้าใจไหม
อิลีบอ
<laughs> คนละภาษาค่ะ <laughs> ภาษาใต้ค่ะ
เฮ้ยไปทำพรื้ นั่นนั่นนั่น
มันผิด
ไวยากรณ์ ผิดไวยากรณ์
มันผิดใช่เอาเป็นว่าครั้งหน้าเดี๋ยวจะชวนกันมาใหม่นะคะสนุกค่ะ
โอเคครั้งหน้า
ยังไงก็ไปถ่ายที่จังหวัดเขานะ
อยู่ที่ไหนครับ
<laughs> สตูลค่ะ
บ๊ายบาย
ทะเลสวยน้ำใส
อะไรนะอะไร อะไรนะอันนั้นนะ
อะไรนะ
กรีดยางอยู่ใต้ไม่ปลอดภัย เดี๋ยว ครับก็ขอขอบคุณมากนะครับ บ๊ายบาย
Foto เธอ กับฉัน ยังต้องเดินทางไกล คงไม่สาย ไป